ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะซาบซึ้งใจ
อุ๊ย พี่ตรี มาได้ยังไงคะเนี่ย
หัวใจมันใช้ให้มานะครับน้องเดือน
แหม โบราณจังเลยนะคะ
แหมน้องเดือนก็พี่เพิ่งถ่ายละครพีเรียดจบไปนะครับ มันก็ต้องมีติดพันกันบ้างสิครับ สวัสดีครับคุณดาว
คุณไม่ได้ไปงานที่เมืองจีนเหรอ
อุ้ย ขอบคุณนะครับที่คุณคอยติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของผมขนาดนี้นะครับ
พี่รู้ละ ว่าทำไมเธอถึงอยากมาร้านนี้นักหนา
ถ้าไม่รังเกียจ ผมขอนั่งด้วยคนนะครับ
เชิญค่ะ
รังเกียจค่ะ
เดือนจะไปเข้าห้องน้ำพอดี พี่ตรีนั่งเป็นเพื่อนพี่ดาวสักครู่นะคะ
ได้ครับ
เดินไปก่อนนะคะ นี่
โธ่คุณ นี่ผมไม่รู้จะง้อยังไงแล้วนะครับ
ก็ไม่ต้องง้อสิคะ
นี่คุณคงทำแบบนี้มาเป็นพันๆครั้งแล้วมั้งครับ ตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ แล้วก็คงเป็นล้านๆครั้งแล้วด้วย ถ้ามันมีชาติก่อนหน้านั้นไปอีก นี่คุณ ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ ว่าเราอยู่คู่กันมาเนิ่นนานมากแล้ว หลวงเทพจึงรู้สึกชอบเจ้ารายตั้งแต่แรกเห็น ตั้งแต่ที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้ารายไม่ใช่ผู้ชาย และผมเองก็จะของอคุณแบบนี้ตลอดไปครับ
ถ้ามันมีชาติก่อนหน้านั้นจริง ฉันก็คงใจอ่อนทุกๆล้านครั้งนั้นด้วยใช่ไหมคะ ความจริงแล้วอะ ฉันไม่ได้แง่งอนให้คุณมาง้อหรอกนะ แต่ฉันเบื่อเรื่องการแย่งชิงอะไรพวกนี้ ไม่ว่ากับเจ้ายอดล่า หรือกับคุณลินซี่
คุณก็รู้นี่ครับ ว่าผมมีคุณแค่คนเดียวเท่านั้น แค่คุณต้องเชื่อใจ และมั่นใจในตัวผมเท่านั้นเอง
คุณตรีค่ะ ฮัลโหล
คุณลิซี่
โอ้ย เหนื่อยมากค่ะ <laughs> นี่ลินซี่ไม่ได้ช้อปปิ้งมาสองเดือนกว่าแล้วนะคะ มัวแต่ไปถ่ายละครอยู่กับคุณตีกับพี่ดาวแล้วค่ะไม่ได้ช้อปปิ้งเลยเนี่ยก็เลยถือโอกาสมาเลยค่ะว่างพอดี
แล้วนี่เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็จะกลับพอดีเลยนะคะแต่ว่า โชคดีที่ได้เจอคุณตรีก่อน เหมือนพรหมลิขิตเลยนะคะว่าไหมคะ โอ๊ย ทำไมอยู่ดีลินซี่ถึงได้รู้สึก เวียนหัวแล้วก็ รู้สึกจะคลื่นไส้อาเจียนขนาดนี้คะเนี่ย
สงสัยคุณตรีต้องไปส่งแล้วล่ะค่ะ
อุ้ย โอ้โอ้ เกรงใจอะค่ะ อุ้ยแถวนี้นี่เปลี่ยวเปลี่ยวนะคะ ถ้าลินซี่มาเดินคนเดียวอะต้องมีคนมาฉุดลินซี่ไปแน่ๆเลยอะค่ะ
ผมอยู่ทั้งคน เจ้านาง
พี่เทพ ข้ามีเรื่องต้องสะสางกับพี่เทพ อีกมากมายนะ แต่ตอนนี้ ข้าต้องจัดการนางแพทย์สยานี้ก่อน
ทำไมแกจะทำอะไรฉันฉันไม่กลัวแกหรอกอีผีเจ้านางไอ้ อีบ้า
คุณลิซี่
แต่เจ้าควรต้องกลัว
โอ๊ยเมื่อกี้ใครหรอว่าจะจัดการฉันนะอีผี ฉันได้ยินนะอะไรอ่ะแล้วหายไปทำไมหรอหายไปทำไม กลัวฉันหรอกลัวฉันหรอฮะ มาสิมาสิ อีผีบ้า
เจ้านาง
พี่เทพ
เจ้านาง
คุณลินซี่ เจ้าพี่
เจ้านาง ออกไปจากร่างคุณลินซี่ซะ
ข้าจะออกจากร่างของเพศสยานี่ แต่มันต้องตาย เพราะมันคิดจะแย่งพี่เทไปจากข้า
เจ้านาง เจ้านางอย่านะ เจ้านาง
มันใช้มารยาสาไทยอันใด จนผูกใจพี่เทพได้ถึงเพียงนี้
คุณพิมพ์ดาวไม่เคยใช้มันยาสาไถกับผม
แล้วนางดาดารายเล่า
ดารารายกับหลวงเทพ รักกันก่อนที่จะมาเจอเจ้านาง
ไม่จริง ข้าไม่เชื่อ
เทนกระอำ มันแต่งเรื่องหลอกลวงเจ้านาง มันหลอกใช้เจ้านาง เจ้านาง คุณลินซี่ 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 คุณลินซี่นี่ผมเอง คุณลินซี่ คุณลินซี่
เจ้านาง เจ้านาง
อย่ามาแตะต้องข้า
ข้าไม่เป็นอะไร
กล้าดีนัก ที่มาขัดขวางข้า นางดาราราย
ถึงอาถรรพ์ที่คุ้มร้างจะถูกทำลายไป แต่เจ้านางก็ไม่น่าจะบุกมาถึงองค์เทพได้นี่ครับ
แต่ก็มาแล้วนี่คะ
ก็มหาจรวยเคยเล่าให้ผมฟังว่า เจ้านางผูกพันกับคุ้มร้างนั่นจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนมีพลังมากเมื่ออยู่ที่คุ้มนั่น ยิ่งห่างไกลจากคุ้มเท่าไหร่ พลังของเจ้านางก็จะยิ่งลดลง
นี่ขนาดลดลงแล้วนะคะ